สวัสดีค่ะทุกคนเล็กจะมาบอกวิธีการใช้น้ำยาไล่แมลงสูตรชีวภาพที่เราได้ต้มไปนะคะ ให้ใช้ในอัตราส่วนประมาณเท่านี้นะคะ ใช้แล้วเห็นผลไม่ว่าจะเอาไปฉีดพริก มะเขือมะนาวนะคะ ที่มีเพลี้ยและแมลงศัตรูพืชรบกวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้เป็นขวดที่เราฉีดเหลือนิดหน่อยนะคะ ใช้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเล็กจะ ทำใหม่นะคะ จะเอาไปฉีดอีกนะคะ สูตรชีวภาพที่เราทำเนี่ย คือเราต้องขยันฉีดนะคะ ประมาณ สอง วันฉีดทีนะคะ ถ้าเราผสมเจือจางเราฉีดบ่อยๆได้นะ ไม่เป็นอันตรายกับพืชนะคะ และจะสามารถป้องกันและไล่แมลงได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ เหลือพื้นที่ไว้ให้เขย่าด้วยนะคะ ก็คือจะใส่ลงไปประมาณนี้ ฟอกกี้เล็กจะใช้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำยาไล่แมลงสูตรที่ทำลงไปเดี๋ยว วิธีการทำจะขึ้นลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็จะบอกว่า เอ่อ เวลาปิดฝาเราต้องหมั่นมาคายฝาด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีแก๊สค่ะ เดี๋ยวมันจะระเบิดใส่มือนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ สองฝา คือก่อนหน้านี้เล็กทดลองแล้วใส่น้อยกว่านี้นะคะท่านผู้ชมเอาไปฉีดเนาะ อันนี้ก็ครั้งที่สองใส่เพิ่มประมาณนี้นะคะ เอาไปฉีดเห็นผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ประมาณสองฝาเนาะ จากนั้นนะคะยังไม่พอให้เราใส่น้ำส้มควันไม้นี่เป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะ ที่เรามีอยู่จะใช้แบบไหนก็ได้นะคะท่านผู้ชมน้ำส้มควันไม้ แต่ถ้าใครไม่มีให้ใช้น้ำส้มสายชูนะ ส่วนน้ำส้มสายชูเนี่ยคือต้องลดปริมาณนะคะ ใส่แค่นิดหน่อยนะ เอากลิ่นฉุนไปไล่แมลงนะคะ น้ำส้มควันไม้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเราใช้กับพืชมันบำรุงพืชด้วยนะ บำรุงดินด้วย ใส่นิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมนี่ นี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ดีขึ้นนะคะ ให้เห็นผลยิ่งขึ้น อันนี้เล็กเอาไปใช้แล้วดีมากเลย จากนั้นนะคะเราก็ หมุนฝา ให้สนิท เว้นไว้ด้วยนะคะ เพื่อการเขย่าเนาะ แล้วก็เขย่าเลยค่ะ กลิ่นของน้ำส้มควันไม้ฉุนขึ้นจมูกมากๆนะคะ มันจะช่วยบำรุงพืชของเราให้สวยงามแตกยอดใหม่ด้วยนะคะ ให้ใบเขียวสวยงามด้วย แล้วก็ลองฉีดดู โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปใช้กันค่ะ ในกรณีในการใช้ผักกินใบนะคะ ฉีดลงไปได้เลย ไล่แมลงนะคะ ป้องกันด้วย แล้วก็ฉีดไปบางๆแบบนี้ค่ะ กลิ่นฉุนของน้ำส้มแล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะคะ จะช่วยไล่แมลงไม่ให้มากินผักของเราเป็นรูพุนเยอะเกินไปนะคะ ดีมากๆเลยเห็นผลดีมากๆ และเราฉีดวันนี้นะคะ คือเก็บกินได้เลยนะ ไม่มีอันตรายเลยค่ะ นี่คือความดีงามของน้ำหมักชีวภาพที่เราทำนะคะ ปลอดภัยมากๆเลย ทีนี้ไปฉีดมะนาวกับพริกกันค่ะ อันนี้คือมะนาวนะคะ เราจะต้องฉีดไว้ ถ้าไม่ฉีดมะนาวจะลูกไม่โตแล้วก็โดนเพลี้ยกินนะคะ ลูกก็จะไม่โตจะอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือ เนี่ยค่ะ เราจะต้องฉีด ป้องกันไว้นะคะ นี่ในส่วนของมะนาว ถ้าไม่ฉีดนะคะ มะนาวก็จะเป็นแองเกอร์นะคะ แล้วก็วิธีการป้องกันอีกอย่างหนึ่งเราสามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการฉีดมะนาวลูกจะสวยนะคะ มันจะป้องกันมะนาวที่เป็นโรคแฮงเกอร์ได้ดีมาก อันนี้คือเก็บไปแล้วนะคะ นี่ แล้วก็รอแตกยอดใหม่ก็คือมะนาว ต้นนี้เล็กจะริดใบออกนะคะ ไม่ให้มีใบ เพื่อให้แตกยอดใหม่ จะได้ออกลูกให้เรานะคะ เก็บกินอีกเนาะ เนี่ย อันเนี้ยในส่วนของพริก มาดูค่ะ ฉีดเลยค่ะ พริก อันนี้เป็นพริกเกลือนะคะที่ เพาะเอง แล้วก็ฉีดป้องกันเลย เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ได้เก็บกินเรื่อยๆ นี่กำลังแตกยอดใหม่ก็คือ เล็กจะรีดใบออกนะคะ ให้สังเกตดูถ้ามีมด มดแดงตัวเล็กๆกัดเจ็บๆอะค่ะ นั่นคือเพลี้ยมาแล้ว เราก็ฉีดป้องกันเลยนะคะ แล้วก็มาดูมะเขือ ที่วันนั้น เอามาฉีดแล้วสองครั้งนะคะ วันละครั้งผ่านไป เนี่ยค่ะ เห็นผลดีมากเลย นี่ เดี๋ยวเล็กซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม รอยแมลงนะคะ เพลี้ยต่างๆมันจะมากัดกินลูกมะเขือ มันจะทำให้มะเขือเราไม่สวยนะคะ อันนี้คือเรามาฉีดป้องกัน เห็นไหมดีขึ้นเลยค่ะ มดหายไปแล้ว เนี่ยค่ะ รีดใบออก นี่เห็นไหม ก็ จะมีลูกมะเขือให้เรากินนะคะ แล้วก็ด้านล่างด้วย ในนี้มันมีน้ำส้มควันไม้มันจะช่วยบำรุง ใบแล้วก็ยอดใหม่ของ ต้นไม้ของเรานะคะ ให้แตกยอดใหม่ด้วยแล้วก็ฉีดไปเลย ฉีดป้องกันค่ะ เหมือนกับนี่ยอดนี้นะคะ แล้วก็เด็ด ใบช่วย เนี่ย มันจะเกิดยอดใหม่ขึ้นมานะคะ สองยอดเนี้ย เนาะ สามยอดด้วยเนี่ยแหละค่ะ มันกำลังจะติดดอกแล้วก็ติดลูกให้เรากินนะคะ นี่ก็ยอดใหม่ที่จะขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาฉีดป้องกัน ไม่งั้นมะเขือจะโดนแบบแมลงรบกวนแล้วมันจะไม่สวย จะไม่สวยชะลอการเติบโตทันทีนะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ มะเขือเปราะปลูกแล้วได้กินนานมาก เนาะ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้แก่เกินไปนะคะ อันนี้ให้โตอีกหน่อยก็จะพอดี อันนี้ลูกนี้พอดีเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ในส่วนของมะม่วงนะคะ เล็กก็ฉีดนะท่านผู้ชม ฉีด ฉีดป้องกันแมลงวันทองอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันมีส่วนผสมของน้ำส้มควันไม้ ฉีดเหมือนกันนะคะ นี่มีลูกมะม่วงอยู่ที่ไหนเราก็ฉีด เนี่ยค่ะ ฉีดเลย มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่มี แมลงรบกวนนะคะ ฉีดไว้เลย เห็นไหมเนี่ย เล็กจะผสมแล้วฉีดให้หมด นะคะ แล้วเราค่อยผสมใหม่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมะเขือเปราะเนี่ยค่ะ นี่ลูกข้างล่างก็มีนะคะ เนี่ย ต้นนี้หลายปีแล้วค่ะ ก็คือเราตัด เรื่อยๆ สองปีได้แล้วมั้งคะ คือไม่ตายเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยค่ะ อันนี้คือเราตัดออกนะคะ แล้วก็ต้นข้างล่างคือจะใหญ่ละเห็นไหม เนี่ยค่ะ เราต้องมาฉีด ใบไหนไม่สวยแก่ๆนะคะ เราก็เด็ดออก นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะวิธีการที่เล็กใช้ในสวนผักต่างๆนะคะ เราจะไม่ใช้ ยาเคมีนะคะที่มันเป็นอันตรายเคมี ตามร้านต้นไม้บางร้านนะคะที่เขาเล่าให้ฟังก็คือมันจะสวยมากเลยต้นไม้เพราะว่าเขาฉีดแบบบ่อยมากนะคะท่านผู้ชมคือ แมลงจะไม่รบกวนเราต้นไม้จะสวยแต่มันเป็นอันตรายนะคะส่วนต้นไม้ของเรา ก็ใช้สูตรนี้นะคะธรรมชาติเลย เก็บ ปลอดภัยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะมะเขือลูกสวยๆเก็บกินได้เลยค่ะหลังจากฉีดเนาะ สูตรนี้เห็นผลดีเยี่ยมเลยนะคะดีจริงๆอย่าลืมเติมสิ่งที่ควรเติมนะคะคือหนึ่งน้ำส้มควันไม้สอง น้ำส้มสายชูหรือเหล้าขาวมีอย่างใดอย่างหนึ่งเติมลงไปนะคะท่านผู้ชมดีมากเห็นผลจริงและขยันฉีดนะคะเพื่อพืชผักที่เราปลูกแล้วจะได้กินนะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสาระดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ